Third, and Phuwin will be singing it today with his favorite guitar. Are you guys ready?
มันมีเหตุผลที่ปีนี้เนี่ย เราได้ใช้กีตาร์เป็นรูป reference สำหรับการถ่ายโปรเจกต์วันเกิด <coughs> เสียงมายังโอเคมันมีเหตุผลที่ปีนี้เราใช้กีตาร์เป็นสำหรับทำโปรเจกต์วันเกิดเนาะก็ใครได้เห็นรูปที่เป็นรูปแบบนี้ยัง เห็นแล้วใช่ไหม ก็ วันนี้ ไม่ได้มีอะไรเยอะแต่มันมีหนึ่งเพลงใน ซีรีส์ปีที่แล้วที่ เราได้มีโอกาสร้องแต่ไม่ได้มีโอกาสปล่อยเพลงนั้นด้วยหลายๆเหตุผล ซึ่งก็ไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้จะร้องเป็นแบบเวอร์ชันของเราให้ฟังที่ ไม่ได้ถูกปล่อยแล้วกันเนาะ ใครได้ดู One Perfect กันบ้างปะ รู้จักเพลง Safe Zone ไหม
Do you guys know the song Safe Zone?
มันคือบทเพลงที่ ตัวละครไอซ์ทำให้แฟนตัวเองเนาะก็รู้สึกว่าเอ้ย เพลงนี้น่าจะเหมาะกับการที่ให้แฟนๆทุกคนเหมือนกัน ฉันรู้ว่าเธอต้องเจออะไร ที่มันทำร้ายใจ และรู้ว่ามันหนักเกินจะไหวแต่เธอรู้ใช่ไหม ว่าเราทั้งสองต่างผ่านเรื่องราวด้วยกันมาเท่าไร และในครั้งนี้จะยังมีสองเราที่คอยผ่านมันไป อย่าไปคิดว่าเธอ ทำพลาดอะไรไปหรือเปล่า เพราะที่เธอ นั้นทำ เธอเก่งมากเลยนะรู้ตัวใช่ไหม ที่เธอผ่านมานั้นยากเย็นเท่าไร ไม่เป็นไรหรอกนะเธออยากร้องไห้ เธอร้องกับฉันได้ อ้อมกอดนี้มีไว้ให้เธอเสมอ ไม่รู้ต้องใช้เวลาเท่าไหร เพื่อให้เธอหายดี แต่รู้ว่าวันเวลาจากนี้ ฉันจะอยู่ที่เดิม เพราะทั้งสองต้องผ่านเรื่องราวด้วยกันอีกมากมายจะดีจะร้าย จะยังมีสองเราที่คอยจับมือ ไป อย่าไปคิดว่าเธอ ทำพลาดอะไรไปหรือเปล่า เพราะที่เธอ นั้นทำ เธอเก่งมากเลยนะ รู้ตัวใช่ไหม ที่เธอผ่านมานั้นยากเย็นเท่าไร ไม่เป็นไรหรอกนะเธออยากร้องไห้ เธอร้องกับฉันได้ อ้อมกอดนี้มีไว้ให้เธอ เสมอ โอ้ ไม่ว่าเธอต้องเจออะไร ให้ฉันเป็นพื้นที่ปลอดภัย ของ เธอ